จะเป็นเช่นภูเขาเวลาที่เราห่างไกล โอบอุ้มเธอกอดเธอใกล้เธอไม่ไปไหนเพราะเธอเป็นดังดอกไม้ในใจฉัน
ค่ะมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะเป็นทริปที่เราแบบ ไปแบบตั้งใจมาก แล้วก็เรากำลังจะไปเชียงคานนะคะวันนี้เนี่ยเราเดินทางโดย Sunbus นะคะ ก็ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นแบรนด์รถทัวร์เหรอที่ไปถึงเมืองเลยอ่ะ แต่ว่าเราอ่ะเหตุผลที่นั่งรถบัสเพราะว่ามันถึงเชียงคานเลยอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่า เราอ่ะจองตั๋วออนไลน์มาใช่ไหมแล้วเขาบอกว่า เราจะต้องเอาแอปพลิเคชันที่เขาแบบ ส่งลิงก์มาให้เราแล้วก็ไปยื่นเอาตั๋วที่ Sunbus อ่ะเดี๋ยวเราไปตามหาก่อนดีกว่าว่า ไอเขาเรียกอะไรนะขนส่งของ Sunbus ที่จะไปเชียงคานอ่ะ อยู่ตรงไหนนะเพราะตอนนี้เราอยู่กันที่ ขนส่งหมอชิตแล้วค่ะงั้นเดี๋ยวตามเรามานะคะ เรากำลังหา ตู้จำหน่ายตั๋วของ Sunbus นะคะ ก็ มันจะเป็นหน้าตาอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า ศูนย์จำหน่ายตั๋วนั่นเอง นี่ Sunbus บายนี้เลยนะคะ เจอแล้ว ไปที่ชานชาลา 64 นะคะว่าใครที่ไป Sunbus เนี่ยเขาก็บอกเลย แล้วก็เราก็ยื่นตั๋วออนไลน์เดี๋ยวเราต้องไปหาก่อนว่าเฮ้ย Sunbus น่าจะอยู่ชานชาลา 2 นะทุกคนนี่ เดินไปเลยค่ะ อ่ะไปเดี๋ยวเราก็จะขึ้นรถกันแล้วนะคะเอานะคะนี่ เราไปของ Sunbus นั่นเองค่ะนะคะ กรุงเทพเมืองเลยเชียงคาน เดี๋ยวเราจะเดินทางด้วยรถคันนี้นะคะ การเดินทางกำลังจะเกิดขึ้นแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เมืองเลยเฮ้ยไม่ใช่ ไปเจอกันที่เชียงคานค่ะ บ๊ายบาย ไปเชียงคานได้ไปเลย
ที่นั่งเท่าไหร่นะ
3 3 4
3เหลือ
ตามมากันนะที่นั่งใหญ่แบบ ดูสิตรงนี้เขาให้เราเก็บของในนี้ อ๋อไม่ใช่เก็บของตรงไหนก็ไม่รู้อะ ตรงนี้ปะวะ
ช่องที่3
อ๋อต้องใส่ช่องที่3เหรอ
3 3 1 กับ 2จะเป็นของคนรถนั่นละ
นี่ แล้วกระเป๋าเราใบเล็กเนาะนี่
ใบเล็กใส่ได้ถ้าใบใหญ่ใส่ล่าง
ก็ได้อยู่เด้อแค่นี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันที่เชียงคานเลยนะคะ ระหว่างกำลังจะเดินขึ้นไป ดูทะเลหมอกนะคะ เราก็ต้องจะไปซื้อตั๋วก่อน ชุดละ40 บาทก็ อุ้ยขนมเต็มมือแล้วว่า <laughs> ได้ค่ะ เฮ้ยเขามีตักบาตรด้วยเราจะทันตักบาตรไหม เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะคะเดี๋ยวขอขึ้นไปด้านบนก่อนนะคะนี่มาแล้วค่ะเอาเลยค่ะ อันนี้เขาเรียกอะไรนะคะ ไข่ป่ามก่อนที่เราจะขึ้นไปภูทอกนะคะ แล้วคืออากาศหนาวมากวันนี้มาเจอเตากำลังปิ้งหมูพอดีเลย ก็เลยขอแบบขอโซยหน่อยสักนิดนึงแก้หิว กาแฟยังไม่กินก่อน เฮ้ยซื้อน้ำเปล่าไปไหมซื้อน้ำเปล่าไปเผื่อไหม เนาะเอาเผื่อด้วยแป๊บนึงนะคะ นี่มาแล้วเจอข้าวจี่แล้วค่ะร้านคุณยายค่ะไม้เท่าไหร่คะคุณยาย
ไม้ละ 10 บาท
ไม้ละ10 บาทเองเหรอ นี่ไง เดี๋ยวจะมากินกันนะคะนี่กำลังปิ้งแล้วล่ะเฮ้ยมีไข่อะไรนี่ไข่อะไรคะเนี่ย
ไข่ม้วนจ้า
อ๋อไข่ม้วน เอาด้วยดีกว่าเอาหนึ่งไม้ด้วยนะคะเอาข้าวจี่หนึ่งอันค่ะแล้วก็ไข่ม้วนหนึ่งอันค่ะนี่กำลังเดินมานะคะ
ไข่ม้วน
เป็นจุดที่เราจะต้องมาซื้อบัตร ขึ้นชมทะเลหมอกคนละ40 บาท ซื้อสองนี่
จะบอกว่าวันนี้เนี่ยที่เรามาที่ภูทอกอะค่ะ ก็แอบเสียใจว่าเฮ้ยไม่มีหมอก แต่ขอบอกเลยว่าบรรยากาศดีมาก ก็ถือว่า มานั่งชมวิวก็แล้วกันค่ะนะคะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่แบบ ฟินนะคะ ก็มานั่งส่องพระอาทิตย์ขึ้นกัน เอาไว้มีโอกาสนะคะ จะกลับไปที่เชียงคานอีก ยังไงก็ต้องได้เห็นทะเลหมอกให้ได้ค่ะ
ลงมาจากภูทอกแล้วค่ะวันนี้ยังไงคะคุณตั้ม วันนี้ไม่มีหมอกเนาะ
ไม่มี
มีไหม
ไม่มีจ้ะ
มาแล้วเราตั้งใจแบบดูพระอาทิตย์ขึ้นตกลงพระอาทิตย์ขึ้นก็หรือว่าวันนี้เรามาแล้วเขาไม่มีหมอกให้เราเห็นปะ
ไม่เดี๋ยวรอ พรุ่งนี้ละกันมีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
พรุ่งนี้มาอีกเหรอโอ้โหไม่ไหวนะไม่พรุ่งนี้จะไปอีกที่หนึ่งที่เขามีหมอกเหมือนกัน
หรอ
ใช่อีกหลายภูเลย เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนต่อตามโฟกัสมาแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มหิวแล้วก็ search ใน Google นะเขาบอกว่ามีร้านหนึ่งชื่อร้านว่า ร้านแม่งาม ร้านแม่งามอิ่มอร่อย เดี๋ยวเราจะไปกินอาหารเช้ากันนะคะทุกคน
จะบอกว่าร้านอาหารเช้าที่เชียงคานค่ะ เราก็มาแวะร้านแรกนะคะ ซึ่งเมนูแรกที่เรามาร้านไม้งามไอ้แม่งามเนี่ย ที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีให้เลือกระหว่างโจ๊กนะคะ หรือว่าไข่กระทะ หรือว่าถ้าคุณอยากกินแบบเขาเรียกว่าข้าวเปียกก็สั่งได้นะจ๊ะ
อาหารเช้าที่ร้าน อะไรนะร้านแม่งามหรออะไรเนี่ยก็สั่งโจ๊กมากินนี่ สั่งโจ๊กมากินแล้วก็ วันนี้สั่งไข่กระทะด้วย คือเมนูอ่ะเขาจะมีไข่กระทะ แล้วก็มี ข้าวเปียก มีไข่กระทะมีข้าวเปียกแล้วก็มี โจ๊กนี่แหละ ก็กินแค่นี้ คนอันนี้เป็นข้าวปลุกนะคะ
จะมา
ข้าวปลุกเชียงคานนะคะเนี่ยเจ้าแรกเลยนี่มันจะเป็นอย่างเงี้ย เป็นข้าวเหนียวใช่ไหมคะ
ครับข้าวเหนียวดำงาดำงาขี้ม่อน
แป้งข้าวเหนียวแล้วก็มาตำกับงาเหรอคะ
จ้า
แล้วเนี่ยคุณลุงก็จะมาอ๋อ แต่ที่หนูก็เห็นคือเขาไม่ได้ปิ้งใช่ไหมแล้วคุณลุงมาปิ้งใช่ไหม
เขาจะย่าง
อ๋อมันต้องย่างใช่ไหม
ต้องว่าให้มันกลับมานิ่มอีกรอบนะครับเพราะว่าจ้า
อ๋อนี่ไง ไข่แผ่นเท่าไหร่คะ
แผ่นละ20 บาทค่ะ
อ๋อแผ่นละ20 บาทหนูลองหนึ่งแผ่นนะคะ
จ้า
ขอลองหน่อยนี่ เขาบอกว่ามาเชียงคานเราก็ต้องกินเพราะว่าอยู่ตรงหน้าวัดท่าตกเลยใช่ไหม
ผ้าโคกครับผ้าโคก
ท่าคกอะไรนี่แหละเออนี่อ่ะ กินไม่เป็นหรอกแต่ว่าจะกิน อ๋ออันนี้คือตำมาจากบ้านเรียบร้อยแล้ว
จ้า
แล้วก็คลุกงาเรียบร้อยแล้ว
จ้า มา
อ๋อเสร็จแล้วเขาก็จะมาย่างเนาะ
ย่างเสร็จเขาก็จะมาปรุงกินข้างนอกนะ
เหมือนอะไรเลยปะ
เหมือนโมจินะครับ
ที่ใส่ในขนมน้ำเงี้ยวอะไรนะ นี่เป็นอย่างนี้ทุกคนค่ะ นี่แล้วก็เดี๋ยวเขาก็ อ๋อแล้วจะใส่น้ำตาลอ้อยกับนมใช่ไหมคะ
อ่า
นี่ไงน้ำตาลอ้อยมันก็จะหวานๆเนาะ ถ้าไม่ใส่นมก็จะแบบ
มันๆครับมีแต่ข้าวกับงากับเกลือนะครับ
มันๆอะไรอย่างงี้เนาะ อ่ะลองดูค่ะทุกคน นี่ ตอนนี้ก็ยามเย็นนะคะที่ถนนคนเดินเชียงคานเฮ้ยมันมองจากดินได้ดูดิมันสวยมาก กำลังเดินเล่นอยู่เดี๋ยวกำลังหาเสื้อผ้าแบบน่ารักน่ารักมาใส่เพราะว่าเอ้ยไปปั่นจักรยานก่อนงั้นไปปั่นจักรยานก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูว่าเชียงคานเนี่ยเขามีอะไรดี แต่ที่แน่ๆเขากินมะพร้าวจ้ะคือมะพร้าวเป็นของฝากนะจ๊ะ โอเค โอเคบาย มาถนนคนเดินเขาต้องกินปาท่องโก๋อะไรนะยัดไส้หรอ
ฮะ
นี่แล้วมีเจ้าเดียวในถนนเชียงคานเลยเหรอคะ
มีหลายเจ้าแต่ว่าชื่อร้าน
เอาเหรอเราเห็นอยู่เจ้าเดียวเลยนี่ไง นี่แล้วก็มีไส้ให้เลือกนะคะ ไส้สังขยาไส้หมูสับ แล้วก็ไส้กล้วยนี่เขากำลังทำอยู่เลย โอ้โหแล้วก็หั่นอย่างนี้เลยนี่ไง ก็ไม่เคยกินนะแปลกดีเดี๋ยวจะลองชิมดูวันนี้สั่งแล้วค่ะ นี่อันนี้คือมันยังไม่มีเจ้าของใช่ไหมคะ
ยังครับ
นี่อ่ะดูเลยอันนี้ไส้อะไรก่อน
อันนี้หมูสับครับผม
โอ้โหชิ้นละ35 บาทให้เยอะมาก รสชาติมันจะเป็นเหมือนกับ
คล้ายๆปอเปี๊ยะครับผม
อ๋อคล้ายๆปอปี๊ยะแต่คนละแป้งกันใช่ไหม
แต่ว่า ใช่ครับเป็นแป้งปาท่องโก๋นุ่มๆเงี้ยครับ
อ๋อ ตายแล้วเราสั่งเยอะมาก อ่ะลองค่ะ ข้าวจี่บนถนนนะคะ บนถนนเชียงคานนะคะใครจะทานข้าวจี่นะคะนี่ไง อันนี้นะคะ นี่บนถนนเชียงคาน เขากำลังย่างอยู่เลย ไอติมอะไรนะคะ
ไอติมมาหยันค่ะ
นี่ ก็คือเป็นไอติมที่อยู่ในแคนตาลูปเหรอคะ
ค่ะทานคู่กันเลยค่ะ
อ๋อชุดละ40 บาทนี่ไง นี่ของขึ้นชื่อบนถนนเชียงคานอ๋อหน้าตาเป็นอย่างนี้เหรอ อุ้ยเก๋อะ40 บาทนี่ บอกแล้วว่าอะไรที่มันเป็น signature เราก็ต้องกินนะคะ นี่ค่ะ อันนี้หอยนาเหรอคะ มันเป็นคือหอยที่เขาใส่ในส้มตำใช่ไหม
ใช่ค่ะลูกค้าหอยหน้า
กินไหม ลองไหม
ไปเลยเหรอ
น้ำจิ้มซีฟู้ดให้นะ
นี่ไงซื้อไปเลยก็ได้
เลือกได้
เอาหอยหนึ่งไม้แล้วก็ เอานี้หนึ่งไม้
เลือกเลย
อะไรแล้วมันกินกุ้งเหรอกินกุ้งว่าหรือปู
3 ไม้ 50
ใช่เอาสามไม้ปูนี่คือเคี้ยวได้เลยเหรอ แต่เราไม่ได้ลองกุ้งเนาะกุ้งต้องแกะเปลือกไหมเนี่ย
โอ้ยเธอธรรมนักแกะเปลือกเพื่อ
อร่อยอ่ะ
เอาร้อนๆไหม
อืม อืม อร่อย แก เนี่ย หอยเนี้ยอร่อย ตอนแรกนึกว่าจะซื้อสามไม้ มันกินอร่อยด้วยเดี๋ยวซื้อหกไม้ เฮ้ยมัน คือของอร่อยจริงๆ ใครตามอ่านในรีวิวเชียงคานเขาบอกต้องมากินของอย่างเงี้ย เนี่ย อืม แบบ เป็นอีกหนึ่งร้านนะคะที่แบบว่า คุณลุงแล้วเขาทอดไฟลุกจริงๆทุกคนเดี๋ยวเรามาดูเลย อุ้ยเดี๋ยวไฟมันจะลุกแล้วค่ะ ใน
ฉันจะเป็นเช่นภูเขาเวลาที่เราห่างไกล โอบอุ้มเธอกอดเธอใกล้เธอไม่ไปไหนเพราะเธอ
ใหญ่นะคะเขาบอกว่าเป็น
ดังดอกไม้ในใจฉัน
ภูคกงิ้วสุดแดนสยามของภาคอีสานนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน
และฉันจะเป็นเช่นท้องฟ้าเวลาที่เธอคิดถึง เมื่อเธอเหงาเธอเศร้าเธอเพ้อรำพึง พื้นที่ความคิดถึงยังมีฉัน
นี่เราอยู่ที่สกายวอล์กนะคะแกฉันตื่นเต้นมากอ่ะ
บางคื
คือแบบเขาบอกว่าอย่ามองพื้น
นมีแสงดาว
นี่ก็มาเนี่ยนี่ก็พยายามไม่มองพื้นนะคะแล้วก็เดิน
พราว
เฮ้ยเสียวเสียวมือถือจะตกอ่ะ
บางคืนมีแสงจันทราและมีสายลม
เสียวอ่ะ จริงๆมันก็คือกระจกแล้วก็เดินได้ปกตินั่นแหละ
เมื่อถึง
ไม่หรอกแต่เราฉันตื่นเต้น
รุ่งเช้า
แกฉันตื่นเต้นจังเลยเดี๋ยวฉันให้ดูบรรยากาศนะ
ดวงอาทิตย์ทอแสงให้ชื่นชม ให้เธอ
บรรยากาศดีมากบรรยากาศดีเวอร์ดูดิเห็นไหม
อบอุ่น หัวใจ
นี่คือสกายวอล์กเชียงคานนะคะ แล้วข้างๆก็จะเป็นแบบภูเขาวันนี้เห็นไหม
เมื่อเธอ คิดถึงจงมองขึ้นท้องฟ้า
เรามารับพลังงานจากภูเขากันนะคะถือว่าเป็นพลังงานดีมากเป็นการมูเตลูอย่างหนึ่งนั่นเองค่ะนี่ดูเลยเห็นไหมโอ้โห
บนนั้น จะมีสายตามองมาหาเธอ
แล้วก็มีพระใหญ่นะคะให้เราได้กราบสักการะบูชาก่อนที่เราจะเข้ามาตรงที่ตรงสกายวอล์กนั่นเองค่ะ
เพราะฉันจะเคียงข้างเธอ
แล้วเราจะตื่นเต้นอะไร
เสมอ
ดูนี่ดูพื้น ดูพื้นโอ้โห
เพียงเธอ
อย่าไปมอง
มองมา
ดูดิเห็นไหมทุกคน
หากัน
เดินอ๋อเขาเดินได้นี่เดินได้ปกติ เดินได้ปกติเดินได้เลยนี่ ดูบรรยากาศ นี่ไงบรรยากาศนะคะทุกคนค่ะ เฮ้ยดูดิ นี่เห็นไหม ฟินอ่ะนี่ อยู่ที่สกายวอล์กนั่นเองค่ะนะคะ
บางคืนมีแสงดาว
นี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึงเราต้องสมาธิถูกก่อน
พราวนภา
นี่อุ้ยอุ้ยแป๊บนึงนี่เราต้องมายืนบนนี้มันจะมีให้ยืนอย่างเงี้ยเห็นไหม
บางคืนมีแสงจันทราและมีสายลม
เนี่ยมันจะว้ายอย่าไปมองข้างล่างอย่าไปมองข้างล่าง แล้วเราเดินก็
เมื่อถึง
นี่มันต้อง
รุ่งเช้า
ไม่ใช่มัน
ดวงอาทิตย์ทอแสงให้ชื่นชม
อุ้ย อย่างนี้แล้วกันค่ะก็เอาความ
ให้เธอ
สวยของธรรมชาตินะคะของสกายวอล์กมาฝากให้กับทุกคนนั่นเองค่ะ
อบอุ่น หัวใจ เมื่อเธอ คิดถึง